เนี่ย แล้วก็มีคนขอมานะครับว่าอยากฟังในคอนเสิร์ตนี้นะฮะ จัดไปครับผม
ก็รู้ วันนี้มันไม่เหมือนเดิม กับเธอ ที่เหมือนกำลังหมดใจ หมดความหมายหมดเยื่อใยฉันกลายเป็นอากาศไปแล้วเป็นเพียงแค่อดีตที่เธอไม่จำ เรื่องราวยังอยู่ในความทรงจำ ทุกคำที่ย้ำที่อยู่ในใจ ว่าจากนี้ ต่อจากนี้ จะมีเพียงแค่เราเท่านั้นทุกทุกการกระทำไม่เคยลบเลือน ก็ยังทน ยังคงฝืนยิ้มให้เธอ เรื่อยมา แต่เวลา ก็หมุนพาเราห่างกันเรื่อยไป หยุดคำถามว่าฉันจะเสียใจไหมถ้าเธอจะไป ความรู้สึกของฉันมันพูดออกมาผ่านน้ำตาที่เธอไม่รู้ จากนี้ จะเป็นอย่างไรไม่ต้องสนใจจะเสียเวลาที่แล้วหายไป เหลือเพียงแต่ความทรงจำแค่นั้นพอ ข้อความที่เขียนยังอยู่เหมือนเดิม เพิ่มเติมคำเขียนคำเดิมไม่มีไม่คืนย้อนมาบทสุดท้ายที่เหลือไว้ ก็คือรอยแผลใบ ที่เธอสอนให้ฉันได้จำไปจนวันตาย ก็ยังทน ยังคงฝืนยิ้มให้เธอ เรื่อยมา แต่เวลา ก็หมุนพาเราห่างกันเรื่อยไป ขอเสียงคนร้องได้เลยเอ้า หยุด ว่าฉันจะเสียใจ ถ้าเธอจะไป ความรู้สึกของฉัน พูดออกมาผ่านน้ำตาที่เธอไม่รู้ จากนี้ จะเป็นอย่างไรไม่ต้องสนใจะเสียเวลาที่แล้วเลยผ่านไป เหลือเพียงแต่ความทรงจำแค่นั้น เออตบมือตบมือตบมือ คิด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  เธอ ว่าฉันจะเสียใจไหมถ้าเธอจะไป ความรู้สึกของฉันมันพูดออกมาผ่านน้ำตาที่เธอไม่รู้ จากนี้ จะเป็นอย่างไรไม่ต้องสนใจเสียเวลาที่แล้วเลยผ่านไป เหลือเพียงแต่ความทรงจำแค่นั้นพอ คำถามเดิมๆฝากไว้ รบกวนให้เธอรีบไป ก่อนจะมีน้ำตา
ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
คำถามเดิมๆครับ
คำถามเดิมๆ
ใช่ ไม่ต้องถามว่าจะเสียใจไหมถ้าเธอจะไปอ่ะ
ชื่อเพลงไอ้เนื้อเพลงเนื้อเพลง
เนื้อเพลงความรู้สึกของฉันมันพูดออกมาผ่านน้ำตาที่เธอก็ไม่รู้
อ๋อ เนื้อเพลงเนื้อเพลง เนื้อเพลง
ไม่กูด่ามึงอะ
ไม่ไม่ใช่อะไร
อะไรอะไร หน้ามึง
ฟังเพลงอยู่
หน้าไม่ใช่นะไม่ใช่อะไร เมื่อกี้ใครเห็นหน้าพีทบ้างใครเห็นบ้าง
เห็นไฟมันตก เห็นไฟมันตกหัวไง
อ๋อ
จะให้ขยับถอยหลังมาหน่อยลองดู
ครับ
ได้ไหมอ่ะ
อะไรจะเล่นอะไร
ไม่ได้จะเล่นนี่คือเป็นห่วง เข้าใจไหมคือไม่อยากให้ไฟ
นึกว่าจะเล่นมุกไอ้นี่แบบเถิบมั้งหลังหน่อยใจจะได้ตรงกัน
อ๋อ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 
เออเออนึกว่าเล่นมุกนั้นก็เลยเดี๋ยวขัดก่อนไง
ไม่เล่น หมดยังอ่ะ ยังไม่หมดอีกเหรอ นี่นี่ เมื่อกี้เมื่อกี้คอร์ดสุดท้ายคือคอร์ดดีใช่ไหม
คอร์ดจี
โอเค จีกดยังไงแล้วนะกดเส้นเส้น
อะไรนะ
เส้นอะไรนะ
เด้งจับงี้
อ๋ออย่างนี้
อ่ะ
อ๋อเหรอจีกดงี้เหรอ
กดงี้
อ๋อ กดอย่างนี้อะไรอ่ะ ไม่ตอบแล้วเฮ้ย ผม ผมเป็นเขิน
ไม่ใช่เขินทุกอ้วก
เออ
ให้ร้องต่อเลยไหม
ร้องไปเลย
อ่า
ร้องไป
โอเค อ่ะเพลงหนึ่งนะครับผม ผมเตรียมมาให้กับผู้สูงวัยโดยเฉพาะเลยนะฮะ ซึ่งผมบอกเลยว่าเพลงแรกก็ ร้องกันไม่ได้ซะส่วนใหญ่ เพลงที่สองเป็นเพลงแต่งอันนี้เข้าใจแต่ก็เสียใจที่ร้องไม่ได้ ขอบคุณครับผม
หยุดค
พอ
ำหยุดคำถาม
พอพอพอเลย เพลงเขาดีๆศักดิ์สิทธิ์ร้องอย่างนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ชัดเจนแค่ไหน
เออ
กี่ปีเป็นเป็นปีแล้วนะยังแต่งไม่ได้เลยนะ ยังแต่งไม่จบนะเพลงนี้
รู้ได้ไงว่าไม่จบ
ขอขอสักท่อนสักท่อนดิ ไอ้ปึ๊ดจะปึ๊ดเลยไม่เอานะ
รู้รู้ได้ไงว่าไม่จบแค่ยังไม่มีเวลาที่พร้อมแค่นั้นแหละ
แค่นี้ก็คิดเหรอ เดี๋ยวสิ
เข้าใจไหมว่าเพลงอ่ะจะแต่งจบแล้ว
ยังไม่ยังไม่โดนเลยเลย จะบอกว่าที่บ้านอ่ะมีคีย์บอร์ดมานั่งเล่นคีย์บอร์ดแล้วเราเล่นกีตาร์ให้ก็ได้
เอางี้เอางี้
เออว่าไงว่าไง
ที่บ้านเรามีกีตาร์
อ่า
มานั่งเล่นกีตาร์เดี๋ยวเราเล่นคีย์บอร์ดให้
สลับกันทำไมก็ย้ายมาอยู่บ้านเดียวกันเลย เดี๋ยว ง่ายไปง่ายไปเล่นตัวหน่อย
อ่า ต้องมีจังหวะคิด
ต้องแบบเออ
จังหวะคิดยื้อหน่อย
จังหวะคลีเช่แบบละครจะต้องเป็นแบบจะไปดีป่าวะ อย่างอย่างนี้อย่างนี้
อ๋อคิดแบบ
เออ เอาไงดีวะแต่ในใจก็แบบ อะไรอย่างนี้อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ถ้าอย่างนั้นนะย้ายมาอยู่บ้านเดียวกันเลย
อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
เออเออประมาณนี้ประมาณนี้
แบบสมมุติว่าเหมือนมีอะไรอยู่ในเหมือนเหมือนอยากไปใช่ไหม
เออมันแบบอุ้ยอยากไปแต่แบบ ต้องคิดให้พระเอกให้พระเอกให้พระเอกแบบประมาณว่าเฮ้ยหรือมันไม่อยากไปกับเราวะ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
ประมาณนี้ประมาณนี้
อ่าอ่า
มาอยู่บ้านเดียวกันเลย อันเนี้ยมึงอะอยากไป เออ ไม่ใช่ เล่นให้ดูเล่นให้ดูเอาใหม่
มันมันชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะสมมติสมมตินี่เล่นเป็นคนคิดอ่ะ
ไปอยู่ด้วยกันเลย เล่นในข้างนี้ดูหน่อยดิ
ฮะ
เล่นในข้างนี้ดูหน่อย
ได้ข้างเดียวเชื่อ
โอเค
ร้องเพลง
โอเค
อ่ะอีกหนึ่งเพลงเป็นเพลงสนุกนะครับเต้นได้เต้นเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวเข่าหลุดนะ
ได้เลย